สวัสดีค่ะ วันนี้น้องชมพู่ก็จะพาทุกคน มาดู สวนแปลงผักเรานะคะ นั้นเราไปดูกันค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
มีถั่วฝักยาว
อันนี้อันแรกก่อนค่ะ อันนี้อะไรคะ
แล้วมันคืออะไร ถั่วฝักยาวอ่ะ
แตงกวาก่อนค่ะ
อันนี้ก็จะมีแตงกวา
มีลูกหรือยังไหนพาท่านผู้ชมไปดูก่อน มาเก็บลูกไหมลูก
ไหน
นี่แตงกวาเนี่ยอยู่จะเหยียบมันนะ เอาใบมันออกเอาใบมันออก
แตงกวา
ไม่ได้เด็ดใบมันลูกเก็บลูกมัน นี่ไงคะ
ไหนนะ
ใหญ่ไหม
แตงกวาได้แล้ว
ใหญ่ไหมเอาขาด ไม่ใช่ดึงแบบนั้นลูก อ่ะ ปล่อยก่อนนะคะ
ทำไรคะมิ
อย่าเหยียบยอดมันนะลูก
ค่ะ
นี่อะไรคะ
แตงกวา
ลูกโตไหมเอ่ย
ตู
โอเคผมไม่เอาลูกนั้นค่ะ เดี๋ยวไปเอาลูกใหม่ อันนี้นะเอามาก่อนเลย
ไหนลูกอะไรดี
ไหนไหนจะเอาลูกไหนอีก ไม่เอาไม่เอานะ ระวังเหยียบยอดมันด้วย มันจะตายนะลูก
มีเอาตัวนี้ไหม เนี่ย
อะไรคะ ไม่ค่ะ ลูกมันเล็กมาเอาลูกนี้ค่ะ
ไหนลูกไหนดี
ระวังเหยียบยอดมันนั่นน่ะ ถ้าเหยียบยอดมันตายเลยนะ มันจะไม่ได้กินอีกนะ
ไหน
ลูกมันนะคะ
อยู่ไหนอีกนะ
หาสิ
นี่ไงเจอแล้ว
เจอยัง
แมวตัวนี้ไหม เนี่ย
มันใหญ่พอไหมล่ะลูก เอาไว้ไม่เอาค่ะ มันยังไม่ใหญ่เลย ยังไม่โต
เอาตัวนี้เฮ้ยมีตัวเล็กจิ๋วไปแล้ว3 อันแล้วค่ะ เอาอะไรอีกคะ
พอยังคะ สองลูกพอไหม
พอค่ะ
เอาไปตำกินตอนเย็น
เอาอีกอันหนึ่งไหม
เอาสามลูกพอ ไหนดูสิ โอเคค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
แตงกวา
โอเค ไหนพาผู้ชมไปดูอีกมีอะไรอีกคะ ผักสวนครัวน้องชมพู่ระวังเหยียบยอดมันนะลูก อันนี้อะไร อันนี้อะไรคะ
อันนี้มันคืออะไรล่ะคะ
ต้นหอม
ต้นหอม
เพิ่งปลูกใหม่นะคะ เอาไปค่ะ เอาแตงมา
เอาอะไร
ไหนมีอะไรอีกเอาเดินไปมีอะไรอีก
สวนเรามีผักกาดไหมอ่ะ
นี่ไงผักกาดอันนี้ผักอะไร
ผักชี
ผักชีอันเข้าไปชี้ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยอันนี้ผักอะไรคะ
ผักชีค่ะ
ผักชีนั่นไงอันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรลูก
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถั่ว ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถั่วฝักยาวค่ะ
ค่ะเดินไปเลย
อะไร
จะไปทำมันนะอย่าเหยียบมันด้วย เอาไปไหนดูถั่วมี ออกดอกออกลูกมันหรือยัง
นี่ไงออกแล้วตัวนึงนี่
นี่
อือหือ
เราจะเก็บไปไหมคะ
ไม่เก็บค่ะมันยังไม่โตนะคะ
อุ้ยตัวนี้โตแล้ว
ยังค่ะยังกินไม่ได้
รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ
ต้องรอให้มันโตกว่านี้ก่อนเดี๋ยวจะไปจับมันนะมันหล่น
อุ้ยอะไรเนี่ยเหี่ยวแล้วเนี่ย มันเหี่ยวเหรอ
ถ้ามันหล่นแล้วมันก็จะไอ้นี่ไม่ได้วางน้องทับทิมวาง ไหนมีอะไรอีก
อะไรอีกมีอะไรอีก
อ่ะออก
ต้นกล้วยเราเยอะมาก
อ่ะไป
มีอะไรอีก มีขี้ด้วย
มีอะไรอันนี้ต้นอะไรคะ
ต้นกล้วยแล้วก็ต้นอะไร
หืม
อุ้ยเอาไปกินเลยนะ
ต้นมะนาว
เห็นไหม ก็คือสวนแปลงผักของหลังบ้านน้องชมพู่นะคะวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวพรุ่งนี้
บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ
บาย สวัสดีค่ะ